สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้ำ Channel นะครับ โอ้โห เสียงดังมาก วันนี้เรามาอยู่กันที่อู่อำพันธ์การช่างนะครับ อีกเช่นเคยก่อนหน้านี้น้ำก็เคยพาลูกค้ามาดูอู่วันนี้น้ำก็แวะเข้ามาดูรถนะครับ อันนี้ ก็เลยได้มาเห็นตัวรถ ของคันนี้ก็คือตัว FRR ตัว 210 เหมือนกัน แต่เป็นคนละช่วงความยาว แล้วก็ที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวเก่าก็คือคันทางด้านนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่ ดูความแตกต่างระหว่าง2ตัวได้เลยครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ เห็นไหมครับ กระจังหน้าก็จะมีการเปลี่ยนไปจากเดิมกระจังหน้าที่จะเป็นสี ขาวขาวล้วนอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นสีออกเทาเงินเทา silver แล้วนะครับ ส่วนไฟนะครับ อันนี้จะเป็นไฟธรรมดาเป็นไฟโคมธรรมดาเลยครับ ส่วนไฟด้านนี้เป็นไฟหรี่รูปตัว L แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยเห็นไหม ไฟตัดหมอกนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมเต็มนะเต็มกรอบเลยแต่ส่วนนี้จะเป็น เนี่ยครับ เป็นไฟตัดหมอกแบบเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED อีกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ2คันนี้นะครับ ในทางคันนี้จะต่อเป็นดัม ถ้าจะเป็นดัม4 เมตรนะครับดัมหินทรายธรรมดา ไม่มีคอกวัวนะครับ ส่วนคันนี้จะเป็นดัม เกษตรนะครับดัมเกษตรอลูมิเนียมเอาไปต่อขุนสำหรับยาง ดัมอันนี้จะเป็นดัมที่ตัวยาว5 เมตร 50เท่าที่ดูสเปคส่วนตัวนี้ก็เป็นดัม4 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวน้ำพามาดู เห็นไหมครับดูกระจกกระจกอันนึง กระจกไม่เหมือนกันแล้วนะครับ กระจกเปลี่ยน นี่กระจกเดิมจะเล็กๆ เห็นไหมฮะ นี่กระจกใหม่ กระจกใหม่แล้ว กระจกใหม่จะเป็นอันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือยกไอ้ของ10 ล้อลงมาไว้ที่6 ล้อเลยโหเสียงดังมาก นี่ อันนี้จะเป็นเบาะถุงลมนะครับ นี่เบาะถุงลม ถ้าเราไปนั่งเราจะเห็นกันนะครับ แต่พอดีไม่ได้ขึ้นนั่ง นี่ตัวนี้เป็นเบาะถุงลมแล้วคือเบาะถุงลมเนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่ซื้อตัวใหม่ แต่ว่าเป็นตัวความยาว4 เมตร 30เนี่ย ก็จะไม่ได้เบาะถุงลมมานะครับ เบาะถุงลมเนี่ยจะอยู่ในตัวช่วงความยาว5 เมตร 5 เมตร 60ก็คือตัวนี้ แล้วก็6 เมตร 60ก็คือตัวที่มีช่วงยาวกว่านี้นะครับ แล้วเปิดไฟให้ดู อ๋อ ไม่ติดอ่ะ <laughs> เปิดแต่ปิดกุญแจ ไฟตัวใหม่กับไฟตัวเก่าก็ เห็นได้ชัดเจนเลยครับ อันนั้นก็จะเป็นไฟหัวเก๋งด้านในครับ ก็หลอดใหญ่เหมือนไฟบ้าน <laughs> อันนี้เรามาดูจากด้านข้างน้ำถ่ายเทียบให้ดูเลยนะครับ ว่าไอตัว5 เมตร 60เนี่ยกับตัว4 เมตร 30เนี่ยเชสซีมันยาวต่างกันแค่ไหนนะครับ ก็ดูด้วยตาก็อยู่ประมาณเมตร นิดๆเมตรกว่าๆนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะต่างกันพอสมควรนะครับ ในเรื่องของความยาวแต่ความสูงหรือหัวเก๋งอะไรเนี่ย ไม่ต่างกันนะครับอะไรอีกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวล้อครับ ตัว5 เมตร 6กับตัว6 เมตร 6เนี่ยจะเป็นล้อเป็นยางนะครับ ยางเรเดียลแล้วก็ยาง 9.5 ส่วนตัวนู้นนะครับจะเป็นยางผ้าใบ 825 นะครับ ตัวสั้น เดี๋ยวเราไปดูกระบะกันครับที่เขากำลังขึ้นกันอยู่เนาะ นู่นอยู่ทางด้านนู้น อันนี้ก็จะเป็นของคันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า เพิ่งไปถามพี่กันมาแล้วครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นของ10 ล้อแต่อันเนี้ยของคัน4 เมตร 30แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับ สำหรับอู่นี้จะเป็นอู่อำพันธ์นะครับ อยู่โนนดินแดงนะฮะแล้วก็มีแบบ โฟไว้กับ คิงยนต์ของเราถ้าเกิดพี่ท่านไหนที่สนใจอยากจะต่อรถกับอู่อำพันธ์โดยผ่านได้ซื้อหัวรถเชสซีกับทางคิงยนต์หรือทางน้ำนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์รวมกันได้เลยนะครับเรามาดูเมื่อกี้ที่น้ำบอกว่าดู นี่ ความยาวน่าจะไม่ถึง4 เมตรครับ3 เมตร 80แล้วก็คอกวัว2 เส้นถอดได้ฝาข้างเปิดได้นะครับผม ตัวนี้ สำหรับวันนี้นะครับ น้ำอีซูซุคิงยนต์ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากช่อง YouTube แมวน้ำคนขายรถบรรทุกอีซูซุแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ช่อง Facebook ช่องทางเพจน้ำแมวน้ำคนขายรถบรรทุกอีซูซุนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้น้ำ สำหรับวันนี้นะครับ น้ำ ไปก่อนนะครับสนใจรถบรรทุก อีซูซุโทรหาได้ครับ 0917535952 ขายเป็นรถใหม่นะครับ แต่สามารถจัดรวมกับกระบะได้นะครับไฟแนนซ์มีให้เลือกหลายยี่ห้อนะครับ หลาย ต่างๆ มากมาย ยังไงก็สามารถสอบถามโทรสามารถสอบถามกันได้นะครับ ต่างจังหวัดก็ไปกาฬสินธุ์เชียงใหม่เชียงรายไปหมดนะครับผมสุรินทร์ไปหมดนะครับสำหรับวันนี้ครับน้ำไปก่อนนะครับ แล้วก็ ฝากรถอีซูซุไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ